เอ้ยสวัสดีทุกคนด้วย ครับก็อยู่ผม Zeronfex อีกแล้ว ซึ่งวันนี้ก็อยู่ในเกม Paranormal นะ ก็ ซึ่งเพื่อนมันแนะนำมานะ เออ นะก็เล่นไปสักนิดหน่อยแล้วแหละ แต่ก็ยังไม่เข้าใจว่ะไปเล่นอีกหน่อยแล้วกัน ไป นี่ เอาแมปแรกเลย โอ้ยอ่ะ นี่บรรยากาศในเกมก็งี้แหละ ดีใส่ไม่ได้นะ ซึ่งผมเล่นไปแล้วนิดหน่อยหน่อย มันคือเกมอะไรวะเนี่ย เพื่อนมันแนะนำผมมานะ อืม ต้องใช้ อันนี้อะไรอะ เก็บไม่ได้ มีอะไรในกระเป๋าไม่มีอะไรเลย ไป ขึ้นชั้นสองดีกว่า มีอะไรบ้าง ดูดิ ไม่เจออะไรเลยนะ ไม่ อันนี้ไงเนี่ย คืออะไรเนี่ย กุญแจ กุญแจสีเทาอ่ะ แผ่นล็อกคีย์ แล้วมันเอาไว้ทำอะไรวะ ทำอะไรวะนี้ ได้เราได้ของมาแล้วหนึ่งชิ้น เป็น เอ้ย นี่ไง อันนี้ บู บูคาร์ด เอ้ย เหมือนคุ้นๆ ว่ามันเปิดตรงไหนได้ มัน มันมีห้องเอาไว้เปิดอยู่อะ เหมือนคุ้นๆ แต่ขอหาของเพิ่มก่อน ต้องหาของเพิ่มก่อนตอนนี้ โคตรคุ้นอะ ไอเนี่ย ไอบู บูคาร์ดเนี่ย เอิ่ม มันอยู่ทาง รู้สึกว่าห้องนี้มันเหมือนจะเปิดได้นะ เพราะผมมีกุญแจ จริงด้วย เปิดได้จริงด้วย แล้วมันมีของ อันนี้อะไรอะ อะไร อะไรวะ ปิดไฟก็ได้ ปิดไฟก่อน คืออะไรวะ คืออะไรอะ ไฟกระพริบนะ ดูดิ เราได้อะไรไปบ้าง บูคาร์ด แผ่นล็อกคีย์ แล้วโค้ดแปดห้าสองหนึ่ง แปดห้าสองหนึ่ง เราต้องกลับไปทางตรงนั้นใช่ไหม แต่ แต่มีเสียงอะไรไม่รู้อะ ไม่รู้ อ้าว ตาย ว่ะ เฮ้ย ตายปะ ไม่ตาย ทำไม ทำไมมันกดไม่ได้ กดไม่ได้แต่มีโค้ดแล้วนะ กดไม่ได้แต่มีโค้ดแล้วนะเว้ย ไม่เป็นไร เราไปต่อก็ได้ เราแบบเป็นนักผจญภัยอยู่แล้ว ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น อ๋อติดอะไรวะเนี่ย ติด ติดขอบบันได ไป ดูดิเราจะเจออะไรบ้าง เจออีกแล้ว ตายอีกปะเนี่ย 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 ไม่ตายหรอไฟกระพริบเมื่อกี้นี้ ไฟกระพริบแล้วผีมา แต่ตอนนี้ไม่เจอ แล้วเราต้องไปทางไหนต่อ เอ้ยกิน ไม่มีการ์ดกิน โอ้ นี่ห้องเลย ไม่มีอะไรเลย เอา เอานี่ไง <laughs> อยู่ใกล้ๆกันเลย มันอยู่ใกล้ๆกันเลยเนี่ย โอ้โห ง่ายๆเลยนะ อยู่ใกล้ๆกันเลย เจอแล้ว แล้วมีอะไรบ้างห้องนี้ ไม่มีอะไรเลยแล้วให้เปิดมาทำไม มันไม่มีอะไรเลยให้เปิดมาทำไมวะห้องนี้ งง แต่ลองลองกดมั่วๆดู กดมั่วๆดูก็ได้ เผื่อ ไปเจออะไรที่มันแบบ ไม่มีอะไรเลยห้องนี้ ต้องให้เปิดทำไมวะ เอ๊ะ ลอง ลองดูก่อน เผื่อมีอะไร ไม่มีอะไรให้เปิดทำไมก็ไม่รู้ ไปที่อื่นดีกว่า ผีโคตรน่ากลัวเลยตอนนี้ โอ้โห ผีน่ากลัวมาก นี่มันเกมอะไรวะเนี่ย อืม ตึ๊ด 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 อยู่ไหนวะ หาของต่อ ขึ้นชั้น อ่ะ เจอ เอ้า อันนี้ไง มีเขียวอีก อันนี้ไง อะไรอะ ได้มาหนึ่งชิ้น คืออะไรไม่รู้ มี มีอะไรอีกบ้างในห้องนี้ เสียงอะไรวะ หวังว่าจะมีตัวที่น่ากลัวกว่านี้นะ ตัวนี้มันดูโง่ๆมากเลย เฮ้ย มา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  ผีมา มันเปิดไฟฉายเองนะ ผมไม่ได้เปิดนะ ไปยังวะ ไปยังยังยัง ยัง รอรอรอจนกว่ามันจะไป อืม เหมือนเสียงมันใกล้ๆเลยอะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ผีไปแล้ว โอ้ย ทำไมเกมแหลกวะ โหลดผีป่ะเนี่ย ดูเกมแหลก มีอะไรบ้างห้องนี้ เดี๋ยวเราต้องเดินต่อไปนะ ถ้า อยู่อย่างนี้มันก็ไม่เจออะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย การ์ดแดง ดีเลย แต่ยังไม่เจอห้องแดงเลยนะ ได้การ์ดครบแล้วมันเนี่ย ห้องน้ำเรามายังวะ น่าจะยังไม่มานะ ถ้ามาแล้วก็ต้องเจอการ์ดแดงแล้วดิ อะไรวะ เกมอะไรอะโอ้โห เกมไขปริศนา เดี๋ยวแบบต้องเอาเพื่อนมาเล่นด้วยละ ไอ้คนที่มันแนะนำมาเนี่ย ไอ้เกมเนี่ย เล่นไงวะเนี่ย โอ้โห เล่นไม่เป็นซะด้วย เรียนรู้ เรียนรู้ต่อไปนะ เรียนรู้ต่อไปนะตอนนี้ ห้องนี้ไปแล้ว ไม่มีอะไรอ่ะ เข้าห้องนี้ต่อเลย เผื่อมี เผื่อมีอะไร เหมือนเดิมเลย ไม่มีอะไรเลย ไหนวะ ผีไม่ออกมาเลย เออ ไม่ต้องออกมาก็ดีแล้ว จะไปท้ามันทำไมวะ มีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลยห้องนี้ เปิดต่อไป หาต่อไปฮะ ตอนนี้ เอ๊ะผ่านมาได้ไงว่าห้องนี้ยังไม่ได้เปิดเลย มีอะไร อะไรบ้างห้องนี้ มีของไหม ได้ยินเสียงแล้วผีมาเหรอ ถ้าผีมาไฟมันต้องพริบกระพริบดิ ถ้าให้เดานะถ้าผีมาไฟมันจะกระพริบ ไม่เจออะไรเลยอ่ะโอ้กลับไปชั้นหนึ่งมาเนี่ย ไม่มีอะไรเลยนะแล้วห้องไอ้ห้องสีน้ำเงินมันอยู่ไหน กุญแจสีน้ำเงินเนี่ย ใช่กุญแจดิไอ้การ์ด เออ อุ้ยแหลก เกมสะดุด อะไรอ่ะแฉลง เอ๊ะเอาไปงัดเอาไปงัดห้องข้างล่างได้ห้องไอ้ชั้นแรกอะ เอาไปงัดไม้ชั้นแรกได้ เพราะมันมีไม้กั้นอยู่ถ้านั้น ก็ไปงัด แบนลงชั้นหนึ่งเลยดีกว่าไม่มีอะไรชั้นชั้นนี้ไร้สาระมาก มีดิจำเป็นแฉลง ไหนวะทางลงอยู่ไหนน่ะ เฮ้ยโอ้ทางลงอยู่ไหน ทางลงอยู่ไหนวะ อ้าวไม่เจอทางลงแล้วชิบหายแล้ว ทางลงอยู่ไหน โอ้ ไม่เนี่ยเจอแล้วทางลง ใช่ที่เดิมป่าวะ ลงชั้นแรกลงชั้นแรกเลย ผมไปชั้นแรกเหมือนชั้นสามยังมีห้องที่แบบยังเปิดไม่หมดนะ เห็นอยู่นี่ เปิดเลย อืม มีอะไรมีเก้าอี้ห้องนี้ เก้าอี้สามตัวโอ้โห มันต้องมีอะไรดิมันให้งัดเข้ามาอย่างเงี้ยเดี๋ยวห้องเนี้ย เราให้งัดเข้ามาทำไม จะให้งัดเพื่ออะไรไม่มีอะไรเลย โอ้โหไม่ต้องดูให้ทั่วครับต้องดูให้ทั่ว ไม่มี ไปต่อ ไหนวะ อะไรอ๋อ นึกว่าผี เปิดได้ยัง ไม่ได้ ต้องหาถ่านเหรอ ต้องขึ้นไปชั้นสามนะชั้นสามยังสำรวจไม่หมด ว่าชั้นสองสำรวจหมดยังวะยังไม่รู้เลย อ่านี่ไงจริงด้วยยังสำรวจไม่หมด ดูดิมีอะไรมั่งนี่ไงห้องนี้เปิดได้แล้ว ดูสิมีนั่นเนี่ยมีของจริงด้วย คืออะไรอะคืออะไรอะอ๋อ ชิ้นที่สอง อะไรมั่งดูดิ นี่สำรวจต่อเลย ไหนวะ ไม่มีอะไรเลย ตอนนี้แบบเรายังไม่ค่อยเจอผีนะ โดนผีฆ่าตายไปแค่รอบแรก ไม่รู้ทำไมถึงโดน เฮ้ยติดติดอะไรเนี่ย เอ้า ติดอะไรเนี่ย อ๋อ ประตู ไม่มีอะไรเลยอ่ะ โอ้ ไปหาคอนเทนต์ดีกว่า ให้ผีฆ่าดีกว่า หาคอนเทนต์ดีกว่า ให้ผีฆ่า ตามหาผีดีกว่า เพราะเล่นไม่เป็นไม่รู้จะทำอะไรต่อ เพราะ ถ้าจะเล่นต่อก็ต้องแบบลากเพื่อนมาเล่น ไม่ อ้าว ไม่เจออะไรเลยอ่ะ ค้นหาผีไม่เจออะไรเลย ผีอยู่ไหนก็ไม่รู้ ดูได้ไหมไม่ได้ ไปลองไปเล่นโหมดอื่นดูดีกว่า เอ้ย มีใครอยู่ในเซิร์ฟมั้งเนี่ย โอ้ มีคนเดียว
บางคนอะเจอไงแต่เจออะไรเจอหมดทุกคน
อืม อะไรอ่ะ เอ้ย ใครเนี่ย เอ้ย เอ้ย สอนฉันเล่นหน่อย เอ้ย เพื่อน เพื่อน ไปไป เรา เราต้อง เราแบบ เราต้องเดินติด ติดตัวกันไว้นะ เพื่อน เพราะเดี๋ยวผีฆ่า
บางคน
เอ้ย
น่ะจำพวก
อ้าว <laughs> เมฆออกไปแล้ว โอ้ ใครอะ โอ้โห คน คนเต็มเลย โอ้โห แฝดสาม ฮัลโหล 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 ไปพิมพ์ต้องพิมพ์ก่อน ฮัลโหล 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 ว้า โอ้โห เล่นไงวะ เอ้า แล้วไม่มีใครอยู่กับผมเลยเหรอ เอ้า อยู่ไหนหมดวะ อยู่แต่ด้านล่าง เอ้ย ทำอะไรเพื่อน คนไทยเปล่าต้องถามงี้ ไทยแม่งเลย ต้องพิมพ์งี้ ให้ ให้เขาสอนเราเล่น ต้องไม่น่ามีอะ อืม ไป เราไปนั้นดีกว่า ตะลุยเดี่ยว ต้องแบบขอตัดจบเพียงแค่นี้นะ ไม่เจออะไรเลยอะ ผีก็ไม่เจอ เจออยู่ครั้งเดียวเนี่ย ซึ่งไอ้นั่นมันทำอะไรไม่รู้อะ ผมจะปิดคลิปแล้วก็ออกแค่นี้แหละ บ๊ายบาย เอาปิด